สวัสดีครับ อาจารย์ใหญ่ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผม และ FC ที่ชอบ การต่อนกเขาครับผม ผมพลนกเขาใหญ่เมืองฝางนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์เรื่องการต่อนกนะครับ นกใหม่นะครับผม นกผมอายุได้ประมาณ1 ปีครับ1 ปีแหมเดือนกว่านะครับ พอดีว่าผมออกต่อนะครับ ออกต่อแล้วครับ คือนกต่อผมนี่ขานโยนขานเรียก แล้วขานคูเรียบร้อยแล้วครับ แต่บังเอิญนะครับ ผมไปเจอนกที่แก่กว่านกต่อผมนะครับ ทำให้นกต่อผมครับหลบ ไม่สู้นะครับ ดิ้นคาพะเนียดเลยนะครับ เจอนกป่า คูใส่ก็ดิ้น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 ลูกเดียวนะครับ ครับ มาดูนกที่ว่าผมทำหลบนะครับ นกตัวนี้นะครับ ตัวนี้หลบนะครับ ตัวนี้เป็นหลิวครับหลิวเฟืองนะครับ ผมอาจารย์ทุกท่าน อีกการหลบนะครับ ไม่ค่อยอยากให้ขาดหรอกครับ หลบได้ประมาณ วันนี้ก็ประมาณ5 วันนี่แหละครับ ไม่มีการสู้ไม่มีอะไรครับ เจอนกป่าดิ้นอย่างเดียวครับ วันนี้ผมมียาดีๆนะครับ มาแนะนำนะครับ ผม ทำจากนกหลบกลายเป็นนกดีกลับคืนนะครับผมเล่นดีเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูตัวยานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมเดี๋ยวผมใช้กล้องหลังครับอาจารย์ทุกท่านครับ จะบอกวิธีการทำนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ อาจารย์ทุกท่านผมจะเป็นข้าวเปลือกนะครับข้าวเปลือกเม็ดเล็กนะครับ เม็ดไซส์เล็กนะครับ ที่ผมใช้นะครับ ตักประมาณ1 แก้วนะครับ แก้วขนาดนี้นะครับแก้วที่เรากินนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ1 แก้วนะครับ ลงไปแล้วครับ แล้วก็ให้เรา มาล้างครับล้างน้ำก่อนล้างให้สะอาดก่อนนะครับให้เชื้อโรคเขาออกก่อนนะครับ ที่มีดำๆดำๆนะครับออกก่อนนะครับ เราเอาแต่เม็ดดีๆครับ เราจะได้อยู่ประมาณน้อยเดียวนะครับ อันที่เราลอยคือว่าเม็ดไม่เต็มนะครับ อาจารย์ทุกท่านให้เราล้างก่อนครับ ล้างให้สะอาดนะครับผม ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตล้างแป๊บนึงนะครับผม นะครับนี่ผมก็ล้างกันเสร็จนะครับ รินน้ำออกนะครับผม นะครับรินน้ำออกนะครับรินให้สะเด็ดนะครับผม มาครับดูขั้นตอนต่อไปครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมอาจารย์ทุกท่าน ไปเลยครับ นะครับดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ให้เรานำไปคั่วนะครับคั่วจนเหลืองนะครับ อาจารย์ทุกท่าน สูตรนี้ได้ผลแน่นอนครับเพราะว่าผมใช้กับตัวเองนะครับ ให้เราคั่วนะอาจารย์ทุกท่าน เนี่ยผมจะคั่วอย่างนี้เลยนะครับ คั่วจนเหลืองนะครับอาจารย์ทุกท่าน สูตรนี้ได้เห็นผลแน่นอนครับเพราะว่าผม ไปถาม คนแก่ครับคนรุ่นเก่าๆครับที่เขาเป็นเซียนนกดั้งเดิมนะครับ เขาบอกว่าเราใช้สูตรนี้ได้ผล 100% ครับ แล้วผมก็เลยนำไปใช้นะครับ นกที่บ้านที่ว่าผมเล่นไม่ได้ทุกวันนี้ก็เล่นได้เหมือนดีเล่นดีเหมือนเดิมนะครับ ให้เราคั่วอย่างนี้นะครับอาจารย์ท่าน คั่วไปเรื่อยๆนะครับ คั่วจนแห้งนะครับ เราคั่วไปเรื่อยนะครับอาจารย์ทุกท่าน ตอนนี้ยังมีน้ำอยู่นะครับ น้ำที่จากในข้าวนะครับ คั่วไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ข้าวเริ่มจะเป็นสีแล้วครับ คั่วให้หอมนะครับ เดี๋ยวผมจะดู อีกทีนะครับก็ใกล้ๆเสร็จแล้วผมมาให้ดูครับ นะครับจากหลังที่ผมคั่วเสร็จนะครับนี่ผมก็ทิ้งไว้ประมาณ15นาทีถึง10นาทีนะครับ ทิ้งให้เขาเย็นตัวนะครับผม นะครับขั้นต่อไปนะครับเราเตรียมก๊อกครับก๊อกขนาดนี้ครับแล้วแต่อาจารย์จะเอาเยอะเอามากนะครับผม ให้เราน้ำเนี่ยครับ เทนะครับผม จะหกหน่อยนะครับผม นะครับผมจะเทขนาดนี้นะครับเอาผมใช้ไม่เยอะนะครับ นะครับขั้นต่อไปนะครับ ให้เราเตรียมน้ำขาวนะครับที่อาจารย์ชอบกินครับตอนเย็นๆนะครับ น้ำสีขาวนะครับที่อาจารย์ชอบกินตอนเย็นๆนะครับผม นะครับยาคึกอย่างดีนะครับให้นกมาเล่นดีเหมือนเดิมนะครับผม สูตรนี้คนเฒ่าบอกมานะครับ แล้วผมก็ลองใช้ด้วยตัวเองครับได้ผลจริงครับ นะครับเราเทไปเลยครับน้ำสีขาวนะครับ เราเทให้ ตัวน้ำสีขาวนะครับ ล้นข้าวอย่างนี้เลยนะครับ เทข้าวอย่างนี้นะครับ ปล่อยเขาอิ่มตัวครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ1 คืนนะครับ ประมาณ1 คืนครับ1 คืนเสร็จแล้วก็มาตากแดดนะครับ ตากแดดประมาณ สัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงครับ เราพลิกไปพลิกมาจนเขาแห้งนะครับ แล้วก็นำนี่แล้วก็เปลี่ยนอาหารที่ในก๊อกนะครับ เป็น น้ำข้าวนี่แทนนะครับผม ให้นกกินประมาณ สัก4-5 วันเราก็ดูอาการครับ นกจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับของผมนี่กลับมาเล่นเหมือนเดิมนะครับ สูตรนี้ได้ผลแน่นอนครับผมอาจารย์ทุกท่านลองดูได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตาม subscribe ผมได้นะครับครับเด็กครับอาจารย์ทุกท่าน